รถเป็นยังเนาะครับผม รถเป็นยังครับ ครับครับผมครับ ตามรถขึ้นไปแล้วครับครับผม รถเป็นยังเนาะครับผม รถเป็นยังครับ
รถไอ้ไต่ประชาครับ
โอ้ นึกว่าแบตหมดผมมีเครื่องจำแบตอยู่
ไต่ประชานะครับ
แต่มันบ่ชาร์จ
ครับ
มันก็ต้อง โอ้แพงอยู่เลย
มาสร้างแก้วแล้วล่ะ
เขาว่าช่างแก้วหลายพันอยู่ครับ <laughs> ผมก็เคยเป็นนี่กัน
ในประชาติละแบตเบิ้ลมันสตาร์ทบ่ได้เลย
แมนมันต้องเปลี่ยนแบตใหม่
ครับ
ขับไปซะก่อน
เปลี่ยนไดพุ่นล่ะค่ะ
แมนมันต้องอันดับแรกต้องเปลี่ยนแบตซะก่อน ได้ชาร์จกับตัวนี้เด้
ครับมันใหม่แล้วมันดำ
เดี๋ยวไหม
เพิ่นกำลังไปบอกลูกน้องเพิ่นเอาแบตมาเปลี่ยนแล้ว
บ่ทำงานแล้วผมว่า
แมน
ที่ไปอู้ก่อน
หาอะไรเชียงกงก็ได้พันสองพัน ถ้าตัวแท้มันหา6,000แต่มันก็ยังมีแบตเปิดไฟฉุกเฉินได้อยู่
แต่มันสตาร์ทบ่ได้ แรกเลย โอเคผมว่ามันแบตมันเสียเนาะผมว่าจะมาเปลี่ยนแบตละร้านอยู่อันเนี่ยเจริญศิลป์
ครับ ครับ
พอดีเขาเช็คให้บ้านนะครับว่าบ่เป็นน้ำแบตแล้วแบตผมเพิ่งปีกายเนาะ
ครับ
บ่ถึงปี เขาก็เลยว่าเป็นน้ำไดแล้วว่าซั่น เขาก็เลยแนะนำผมว่ามาหาตู้ช่างแก้วเด้อนั่นครับมาบ่ทันฮอด
ครับ
<laughs> ฮอดนี้
ว่าหอดแต่ว่าโทรหาเราแม่นบ่ครับ
ครับโทษแล้วครับ
อืม
เพิ่นว่าให้ลูกน้องมาเอาแบตลูกใหม่มาใส่แล้วก็ครับไปอูแล้ว
แม่นครับ ครับเพราะแก้ปัญหาเบื้องต้นคือขับไปได้อยู่
ครับ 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 เดี๋ยวเพิ่นมาแล้ว ช่างแก้ว
หลายอยู่
แม่นแม่นค่ะแม่น
โอ้แล้วเรียบร้อยครับ แบตมันใจ ผมเปลี่ยนปีกายนี่นะมันน่าจะเสียเพราะว่า
แม่นครับ ได้ชาตินั่นแหละ
แบตเสื่อมมากเลย
หาอะไร
ใช้รูปแบบโอ้ หน้าจอเอาไปซ่อมอยู่
บ่แม่นหน้าจอเอาแผงมันไปซ่อม
แพงไปซ่อมอยู่ไม่เห็นเลย
ตอนนี้แผงมันบ่โชว์หยังเพราะว่าเอาแผงมันไปซ่อม
ไม่เห็นแพงยังได้หน้าจอก็ได้
แผงเขายังส่งไปซ่อมที่กรุงเทพพุ่นน่ะ
ครับเดี๋ยว ใจมันใหม่ผมเบิ่งดำหมดแล้ว
ว่าไปเปลี่ยนแบตซั่นเด้จ่ายเงินเรียบร้อยเด้
จ่ายเงินเขาเรียบร้อยนะบางหัน
ดีนะอันร้านแบตเขาว่าเอาพี่มันบ่ได้เป็นนำแบตเด้อนี่มันน่าจะเป็นนำไดว่าซั่นเขาเลยเช็คให้
พอดีเขาเช็คให้เขาว่าโอ้ยบ่เป็นแบตแล้วนะ อ๋อ
แต่ผมเบิ่งมันเก่ามันน่าจะได้ล่ะ
ครับ
มันบ่ฮ้อนเลย ปกติมันต้องฮ้อน
ค่ะ
ฮ้อนแตะบ่ได้เลย
เพิ่นก็เลยแนะนำว่าแล่นขึ้นไปทางนี้เด้อมีอันอู่อันใดอยู่ว่าซั่นกำลังว่าสิแล่นขึ้นไปแล้วมันเพิ่นไปบ่ฮอดเดี๋ยวนี้นะ มันมาเดทอยู่บ่นี่ก่อน
ได้ดีเลยบ่ฮ้อนบ่หยังเลย
รถมันแล่นทางไกลหากะมานะไปสารคามหากะมาวางได้มื้อสองมื้อ
ครับ
ดีตัวเราไปตายกลางทาง
สตาร์ทครับ พอขับไปได้ตีไฟฉุกเฉินไป
จ้ะ
ฮอดอยู่ครับ
ได้อยู่ดอกเพราะว่า
แน่น
บ่ไกลแม่นบ่
ครับครับผมครับ
ขอบคุณ
ตามรถขึ้นไปแล้วครับครับผม